สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับ อ่าพบกับเปาเก่าอีกแล้วครับมื้อนี้อยู่หอครับ ตื่นเช้ามาครับ ตื่นเช้ามาก็มีภารกิจครับ นี่ครับหอพักแรงงานไทยอยู่ไต้หวันครับ ไปสิพาไปเฮ็ดภารกิจครับ ตื่นเช้ามากอะเข้าสวนครับ สวนผัก พามาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับ น่ามีอีหลีครับ นี่ครับทางเข้าสวนครับ เห็ดปวกใหญ่นะครับ เห็ดปวก เห็ดปวกหลายแท้อยู่ไต้หวันนี่ เบิ่งครับพี่น้องมันจะดอกใหญ่ๆบานแล้ว ดอก มีหลายแฮง นี่ดอกน้อยๆกำลังน้อยๆอีกสองดอก เอาไว้ถ้าเก็บมื้อแลงหลังเลิกงานเดี๋ยวสิมาเก็บครับ อืมเอ้อดอกบักใหญ่ขามันบักใหญ่เลยครับ เห็ดปวกเขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกหยังบุแต่ว่ามันดอกใหญ่แท้ครับสวนหน่อไม้จักหน่อไม้หยังบุพี่น้องเอ้ยว่ามีแต่เห็ดปวกครับ กินก็บ่หวาดบ่ไหวปีนี้หน่อไม้บ่ออก บ่ค่อยออก แต่ว่าหั้นเห็ดปวกออกหลายโพดนี่ครับปลูกบักเขือเลนไว้บักเขือเลนได้ใส่ตำบักหุ่งกำลังตะปอตะแปครับสวนบ่าวเก้าครับครับผักไทผักไทก็ได้ปลูกกิน กาเบียร์นี่ยามไหนเนาะสิได้กินเนาะพี่น้อง เบียร์บักพริกครับ โอ้พ้อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ มีแต่เห็ดปวก อยู่ในสวนนี่ โอ้ นี่ครับกำลังปรุง กำลังปรุงครับ เห็ดปวกตะปอตะแปกำลังปรุงครับนี่ครับ โอ้ดอกนี้ใหญ่แล้ว ดูขา กัวขาบ่เก่ากำลังใหญ่แตกดอกแล้ว ปลูกไว้สามก่อ พอได้ย่างเบิ่งยามเช้า นะครับบรรยากาศยามเช้าย่างเลาะสวนครับ มีแต่เห็ดปวก แต่ดอกใหญ่ครับ เห็ดก็มีหน่อไม้ก็มี หน่อไม้ยังบ่ครับนี่ อันนี้ยังหน่อน้อยครับ ย่างอยู่ในสวนนี่ต้องระวัง เพราะว่ามันมีแต่ดอกเห็ดปวกนี่ครับ เห็นบ่นี่ครับ มันกำลังแตกครับ อันพื้นแตกๆนี่ก็แม่นเด้อนี่ จักหน่อยมันก็ทังออกมาครับ ดอกใหญ่ อีกดอกหนึ่ง อันนี้ อันนี้บ่งาม อันนี้ก็แม่นครับ นี่โอ้ เวียง ชมสวน เห็ดก็ออกหน่อไม้กำลังออกครับ ครับ เอ่ออยู่ในป่าไผ่มีแต่เห็ดปวกพี่น้องเลย อันข้างในแห่งกระสวน บ่าวเก้าครับ สวนผัก ไปไปเฮ็ดงานพี่น้องขอบคุณครับที่เขามา ติดตามรับชมครับอย่าลืม กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่เขามารับชมช่องก้าวน้อยๆครับสวัสดีครับ